สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญสุดยอดพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังแห่งเมืองเพชรบูรณ์มาให้รับชมครับ นี่คือเหรียญมังกรคู่ วาระ5รอบ รุ่นแรก รุ่นรุ่งเรือง หลวงพ่อเหินปุญญักเขตโตสำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรพญาธารอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้กระแสร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใครไวคนนั้นได้ส่วนใครช้าก็น่าจะเห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยครับ หลวงพ่อเหินท่านเป็นพระเกจิอาจารย์นักพัฒนา ท่านสร้างวัดวาอารามมาแล้วมากมายหลายวัด และท่านยังเชี่ยวชาญในเรื่องอักขระเลขยันต์เป็นอย่างมาก ทั้งยังเป็นพระป่าพระธุดงค์ท่านได้รับสมญานามว่าหลวงปู่ในดง หลวงพ่อเหินท่านได้รับการถ่ายทอดพระเวทวิทยาคม จากพระเกจิอาจารย์ลึกลับในป่าในขณะที่ท่านออกธุดงค์จนแตกฉานและช่ำชองในอักขระเลขยันต์ปัจจุบันหลวงพ่อเหินท่านพำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรพญาธารจังหวัดเพชรบูรณ์ขณะนี้ทางสำนักสงฆ์ได้ก่อสร้างอาคารสำเภาจักรพรรดิและอาคารกุฏิเก๋งจีน หลวงพ่อเหินท่านจึงมีดำริให้คณะกรรมการวัดจัดสร้างเหรียญมังกรคู่5รอบนี้เพื่อนำปัจจัยทั้งหมดสมทบทุนร่วมก่อสร้างอาคารสำเภาจักรพรรดิและอาคารกุฏิเก๋งจีนวันนี้ผมได้มาแบ่งปันเป็นรายการที่12เป็นเนื้อทองแดงรมดำเป็นรายการลุ้นนะครับจัดสร้างแค่ 2,000 เหรียญเท่านั้นถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับในหนึ่งลังนั้นจะมี100เหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำทั้งหมดทุกเหรียญนะครับแต่เราจะได้ลุ้นหน้ากากทองคำแท้ 96.5% 20 เหรียญได้ลุ้นหน้ากากเงิน100เหรียญและได้ลุ้นขอบหน้ากากลงยาแดงอีก100เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในกลุ่มนะครับว่ารุ่นนี้นะฮะเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับนี่คือเนื้อทองทิพย์ลงยาไล่สีนะครับเหรียญนี้นะฮะประมูลจบที่ 1,000 บาทนะครับส่วนองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะลงยาแดงเหรียญนี้ประมูลจบที่ 3,000 บาทครับเนื้อทองทิพย์นะลงยาไล่สีเหรียญนี้นะครับเขาประมูลจบที่ 1,300 บาทนะครับแล้วก็เนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกเหรียญนี้นะประมูลจบที่ 3,000 บาทนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาไล่สีเหรียญนี้ประมูลจบที่ 1,600 1,610 บาทนะครับ และในวันที่มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ ในขณะที่หลวงพ่อเหินท่านได้นั่งบริกรรมพระคาถาอยู่นั้นนะครับ ได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎเป็นที่อัศจรรย์ใจแก่คณะศิษยานุศิษย์ที่เข้าร่วมพิธี ได้ประจักษ์ถึงพุทธานุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ เทวดาฟ้าดินต่างเป็นสักขีพยานครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ จะเป็นเหรียญมังกรคู่ ต้นตำรับโดยหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ซึ่งเป็นเหรียญพิมพ์นิยมนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเหิน พิมพ์ครึ่งองค์ ใบหน้าสวยๆจมูกโด่งๆนะครับ ขอบเหรียญจะล้อมรอบด้วยพญามังกร ซึ่งเป็นมังกร5เล็บ หมายถึงจักรพรรดิมังกร ตามความเชื่อของคนจีนตั้งแต่โบราณกาลนานมา มังกรนั้นถือเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ เรามักจะสังเกตได้ว่า ฉลองพระองค์ของฮ่องเต้จีนนั้นมักจะมีสัญลักษณ์เป็นมังกร ซึ่งจะบ่งบอกถึงพลังอำนาจ วาสนา และบารมี มีความยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม ถัดขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นวงล้อของธรรมจักร ซึ่งหมายถึงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร คือปฐมเทศนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์ที่หลวงพ่อเหินท่านเมตตาเขียนขึ้น เพื่อมอบให้เป็นยันต์ประจำเหรียญมังกรคู่5รอบนี้ โดยหลวงพ่อเหินท่านให้ชื่อ ยันนี้ว่ายันมหาไตรจักร เป็นยันที่เน้นไปในทางโชคลาภเมตตาค้าขายโดยตรงนะครับ เปิดให้ร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละ350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ3ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่าน ท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่กับหลวงพ่อเหิน ร่วมก่อสร้างอาคารสำเภาจักรพรรดิและอาคารกุฏิเก๋งจีน ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาเหรียญมังกรคู่5รอบไว้ที่หน้าจอนะครับ พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนะครับ พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมสร้างในวันนี้ จงปกป้องคุ้มครองท่านและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพใด รับราชการก็ดี เป็นพนักงานของรัฐก็ดีทำงานรัฐวิสาหกิจก็ดีทำงานเอกชนก็ดี ก็ขอให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเงินเดือนในเร็ววันนี้สำหรับค่ำคืนนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ